หัวข้อ User Message หัวข้อนี้จะใช้สำหรับรับและส่งข้อความกับผู้ใช้งานระบบคนอื่นๆ โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย ชื่อของผู้ส่งข้อความ หัวข้อข้อความที่ได้รับ สามารถคลิกไปในส่วนของ Title Message เพื่อเข้าไปดูข้อความ เมื่ออ่านแล้ว Title Message จะเปลี่ยนจากตัวหนาเป็นตัวปกติ ต่อไปจะเป็นการแสดงวันที่ได้รับข้อความ และปุ่มลบข้อมูล ในการส่งข้อความสามารถทำได้โดยการคลิกไปที่ New Message จากนั้นให้ทำการระบุข้อความที่ต้องการนะคะ อันดับแรกให้ระบุชื่อผู้รับข้อความ โดยระบบจะแสดงชื่อจาก User Setting สามารถค้นหาชื่อผู้รับได้ ต่อไปให้ระบุหัวข้อของข้อความ และให้ระบุเนื้อหาที่ต้องการแจ้ง เมื่อเราทำการบันทึกข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มส่งข้อความไปยังผู้รับ โดยการคลิกไปที่ปุ่ม Send Message หรือถ้าต้องการยกเลิกข้อความที่สร้างไว้ สามารถทำได้โดยโดยการคลิกไปที่ปุ่ม Discard เพื่อทำการยกเลิกข้อความที่สร้างนะคะ ในการอ่านข้อความให้คลิกไปที่ Title Message เพื่อดูเนื้อหาของข้อความ โดยจะแสดงข้อความตัวหนาเมื่อข้อความนั้นยังไม่ถูกอ่าน และแสดงข้อความตัวปกติ เมื่อข้อความนั้นถูกอ่านแล้ว เมื่ออ่านข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถลบข้อความนั้นได้โดยการคลิกไปที่ปุ่ม Delete Message เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในหัวข้อ User Message ได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท ThaiSoftware เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด